เดือด แม่ อุ้ม ลักขณา โพสต์ฟาดความลับไม่มีในโลก แฉยับเงินไม่เคยขอมีแต่ให้ยืม งานนี้ทำชาวเน็ตสงสัยหมายถึงใครกันแน่ ตกเป็นที่จับตามองของสังคมสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาว อุ้ม ลักขณา อมิตรสูญและสามีหนุ่มบอล กฤษณะอมิตรสูญที่ก่อนหน้านี้สาวอุ้มดูโพสต์เศร้าๆกระทั่งบอลสามีอุ้มออกมายอมรับว่าตนทรยศภรรยาและกระทำผิดต่อครอบครัวแต่ล่าสุดดูเหมือนเรื่องราวจะไม่จบลงง่ายๆเพราะมีคนแอบเห็นไอจีแม่ของอุ้มโพสต์เดือดถึงใครบางคนจนพากันสงสัยว่าจะเกี่ยวกับข่าวของอุ้มและสามีหรือไม่สำหรับโพสต์ดังกล่าวแม่ของอุ้ม ลักขณาได้โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้วันที่ 6 สิงหาคม 66 โดยคุณแม่ได้โพสต์ภาพคำคมที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าทันทีที่คุณเริ่มโกหกเมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะนอกจากนี้แม่ของอุ้มยังได้โพสต์แคปชั่นเดือดเอาไว้ใต้ภาพเพิ่มเติมว่าจะพูดอะไรลับหลังช่วยเล่าเรื่องจริงด้วยนะอย่าใส่ร้ายใส่ไฟคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีทุเรศ พูดว่าตรูจะเอาเงินเมืองที่ไหนเมื่อไหร่สลึงบาทไม่เคยขออย่าว่าแต่ขอเลยขอยืมยังไม่เคยสักครั้งมีแต่ให้ยืมทีละล้านสองล้านไม่แมนเลยนะเมืองบอกแล้วนะว่าอย่าให้ตรูพูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลับไม่มีในโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่ามาเห่าลับหลังงานนี้ทำหลายคนสงสัยว่าแม่ของอุ้ม ลักขณาโพสต์ถึงใครและมีความเชื่อมโยงถึงข่าวของลูกและสามียังไงกันแน่และแม้จะยังไม่มีความชัดเจนใดๆออกมาเพิ่มเติมแต่แฟนๆก็ไม่รอช้าแห่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์กันอย่างล้นหลาม อาทิเพิ่งเคยเห็นมาม่าโมโหใครกันนะที่เป็นคอนโชคร้ายคนนั้นสู้ๆนะคะหนูติดตามครอบมาม่าตั้งแต่ไทก้าเกิดจนเป็นแฟนคลับทุกคนในบ้านชื่นชอบในความอบอุ่นของครอบครัวมาม่ามากๆค่ะอยากให้คุณอุ้มออกมาพูดนะคะ FC จะได้ไม่เป็นห่วงถ้าตามข่าวจริงอยากให้คุณอุ้มสู้ๆนะคะไม่อยากให้ข่าวไปไกลกว่านี้เป็นกำลังใจให้อาม่าและครอบครัวด้วยนะคะปกติไม่เคเยเห็นโพสต์แบบนี้นี่คงสุดๆแล้วใช่ค่ะแค่คิดที่จะโกหกมันก็ผิดในใจแล้วและถ้าลงมือกระทำมันก็ผิดแบบปฏิบัติเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยดีกว่านะคะ